เป็นน้ำข่อยเฮ็ดบ่คักบ่เข่งมันก็ได้
เหยียบอยู่เลยไปกินเลย มันแม่นว่าบ่เหยียบเด้ ไปกินเลย พอดีมากที่มันไหลลงลึกมากก็มันถือแต่นกเข้าขึ้นเนี่ย
เนี่ยแล่น
ไหนโอ้
โอ้ใคร
โห
หลายตัว
สวยสวย นี่นะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
โอ้ยนี่นะ
บักหอยพี่ ขีบบักหอยตีนงีบ
อืม
เดี๋ยวเอากันนะ ขนาดนี้
โอ้ยจังค่อยบ่งมบ่ตา
เออ เป็นไงบุคาบอกนะบุคานะ มามามาเลย
อืมอืม
เอ๊ะยก
เอายก ไว้เอาไว้
จากขึ้นไปไหมทางนี้มันจะมาเล่นมาพี่เดียว
เดี๋ยวมันเล่นไปทั้งหมดละ
นี่บ่
มีอยู่มีอยู่
เฮ้ย
เห็นตัวหนึ่ง
โอ้ใครเห็นหลายอยู่บ่อนใคร
เออ
ใครบ่อน
โอ้ยต่อมาทางนี้
ไปไป
ต่อมาทางนี้ต่อมาทางนี้
เอาตาจับดูจับน้ำข่อยนี่ดูเออเอาข่อยสิว่างเลย
นี่ เดี๋ยวลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออวางทำไม
เดี๋ยวให้เขาดูกันเดี๋ยวอะไรครับ
เออ นั่งสิผูกเชือกอันนี้ไหมก่อน ผูกข้างนี้มันก็
เห็นบ่นี่
แล้วก็แกเอาเชือกน้ำให้ค่อย
บ่แม่สิเอาพี่แม่สิผูกพี่
หอยออกก่อน
หอย
หอยมันหลายอยู่
หอยหอย
อืม
พักเที่ยว เนี่ยเอาไปลอย น้ำจากเจ้าของแล้วผม มันจะไปง่าย
คลองมันแล้ว
เออ
คลองแขนแอว
เอาข้องนะเขียนเอวไปฮะ
เอ้า หามัน
เอาคลองแขนแอว
โอ้ยเหลือเนาะ
หลุดมือครับ
ไป โอ้ยเอาไปใส่อันนี้ ปลาเป็นเบิด
เอาเอา ยก มันสายกระบังเลยอันนี้
ไป
อันนี้เหลือง
ไปไหนไป
นี่ปลาบ่ปลา
มันได้แย่งอะได้นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเหือขึ้นมาก่อนหน่อย
ดึงเหือขึ้นมา มีบ่ มีบ่มีบ่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีอยู่มีอยู่อุ้ย
ดึงเหือขึ้นมาวันนี้ดึงเหือขึ้นมาพี่
ดึงเหือขึ้นมาก่อนมันยาวโพดแม่สิ ต่อสายเหือขึ้นเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิกินเถิดตำ
บาทนี้บาทนี้ ไปตรงเนี้ยไปครับผม
เดี๋ยวมันสิตำเถิด ลงแล้วบ่
โอ้บาทหนึ่งนะ ไป
มาถอยครับ ตกบังถอยว่าหรือใส่เบ็ดอันนี้
เบ็ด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 
ใส่เบสเลย
ใส่เบ็ดอันนี้
มาครับเสร็จแล้วครับ นี่ ซีเฮ็ดแนวกินกันครับเอ้ย จะเป็นได้น้อยได้หลายปันได กระจายอยู่ครับนี่ครับ
มองเสียของให้แล้ว
ปลารากกล้วย ปลาเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินครับกินก้อยปลา
อีนี่ว่าล่ะลูกอีนี่นะ
ปลากล้วยปลากล้วยครับ หัวหน้าเพิ่นกำลัง
พอมีเกิดใครบ่ล่ะ
นี่เกือบค่อยอยู่ในเงิน
เอ้าเนี่ย เกิดจะมาได้
เอาวันนี้เล่นเครื่องไปแก่ใกล้ๆไม่ได้เตะยัง
ฮะ
เนาะ
หื
เนี่ย
เล่นเครื่องไปแก่ใกล้ๆ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เงียนกัน โอ้จะมีอะไรอยู่
นี่เขาสิมารอสดๆกันครับ ปลาเต้นปลาเต้น
คอนี่มันสุก
มันน้อยเลย
สุกว่าประคอ
เอามาสิปลาดูให้
นะครับ เอามามากินข้าวนำกันครับบาทนี้แล้วแล้ว
เอา
ไป เอาไหนบ้าง มาวันนี้มีเมนูเปิดพิสดารเอา
โอ้ยเพิ่นไล่ไปเมื่อกี้นะอีโมงเจ้าที่ไล่หัน เพิ่นไล่ไปเมื่อกี้นี่ได้หัน
ปลาเต้นปลาเต้น ฮะเฮ้ย เดี๋ยวใส่ยังไงละโอ้ย
บ่จักเคยเนาะ
สีนะ สีนะโอ้โดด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 
โอ้จะมึงจะไม่จะได้ไหมว้าย
ใส่สีแล้วแล้วลุง
โอ้ยแม่นหม้อมานี่
โอ้ย นี่
โอ้โอ้วัดกูนี่
อุ้ย โดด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 
โอ้เนี่ยละ
กลัวไว้กลัวไว้
ของแท้ของแท้เอครับ ของเบิร์น
เอาโลดเลย
อืมได้กินบ่บานนี่ปลาเต้นยี่หลีครับพูนไปแล้ว
โอ้ลงน้ำแล้วบาดตัวนั้นไปเก็บเอาหน่อยยาย
ไปใกล้ใกล้ใกล้ เอ้ย
อืม
ใส่แม่งชี้รถนี่
เอาโลด คุณน่ะตัวนี้ก็ได้เต้นลงไปเบิดเลยมาเก็บเอาหน่อยยาย
อืมก็ได้ของมันอยู่เลยเหรอได้อยู่ครับ
อืม ได้ก็ลง
อืม
เอาอย่ามาพี่กลับลูก
โอ้ยเก็บปลาลงไปเลยครับปลาเต้นลงไปสองตัวเลย
เออ
โอ้ย
เจ้านั่น
กินยากแล้ววะ ได้อืม
โอ้ยอย่าไปที่มันนี้ได้ปลา มันเต้นลงไป
อืม ใส่เลย อื้อหือ
เราทำไมสี่ห้า
ใหญ่
คำความมือจงเมืองเขา โอ้ยไม่ได้ไปหาที่เรียบบ่
มันเลี้ยวเมื่อไร
บ่ดีมาก
น้ำมันสูบแล้วนะ ประมาณ
วัดจะกินใจกันกินบัวหันงานเอา
ยายมันกินกระปุ้น
นี่แนวไทยก็เจ้าบึงมันเสี้ยวครับโอ้ย
เฮ้ย
อืม
มันก็เบิดเมืองตัวน่ะ
มันแล้วมัน มันเนี่ยไทยก็เจ้าบึงมัน
อืม
แซ่บเออ
อืม
ผักกาดนาบ่ซั่น
กินกับเป็นก้อยปูก้อยปลาครับ
นะ แม่นบ่ลอง
อืม
อืม
เบิ่ง นี่มัดแต่สิลง
ค่อยสร้างเลยเดี๋ยว พักกันนะ
ใส่
เป็นหยัง
ค่อยจะขิว
แม่นบ่คิวมันออกคิวคิวบอย
อืม
หอมๆคือคือหอมแซ่บอยู่
ผู้มักก็มักกินเนี่ย
เป็นไงมึงวะ เป็นไงรสชาติมัน
ได้เหรอ
อืม
อืม
กินมันสิบอกอันมันสิบอกคืออัน ผักไอ้อัน
อืม
ผักกาดซอย มันสิบอกคืออันนะ อันนี้มันสิบอก ที่มาอย่าง
มันมัน หามันไม่กิน
อยากเป็นเนาะ
แต่เมียพอแห้งอะ
ป่ากูหา
เอาลูกแล้วมาวุ่นวายเขาบัด
สาวสักป่าเมื่อมันอิ่ม กินหมูบด ม้วนลงไปเลย
มากินกล้วยปลาดู
มาบอกสรรพคุณอันนี้พักยังเนี่ยครับ
ผักกาดเทียวอยู่
พักอีกพักหนึ่ง กินกับลาบกับก้อยว่าแซ่บประสันมาลองเบิ้ง นี่ครับ กินกับลาบบ่กับก้อยปลาเนี่ยวะเออ
บ่บ่ เออ
ใส่เลยนะครับ คำใหญ่
ประกาศมันตัวมาแบบนี้เนาะ
อืม อืมมีรสชาติอย่างเลย มันออกมันมันแบบกลิ่นมันคล้ายๆ
เออ
มันมัน
มัน
คล้ายๆอัน ผักตำลึง
อืมมัน
อืม แต่ที่อ่อนกว่ากลิ่นผักตำลึงนิดนึง
มันเป็นไงเรื่อง กินกับปิ้งปลาครับ
อืม